ครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรา มีรถมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นรถเช็คสภาพใหม่ ทั้งคันนะครับ นะฮะเช็คอย่างดีเลยนะฮะ นะครับสภาพตามรูปที่เห็นนี้เลย คันนี้เป็นรถไถหกสูบ นะฮะ รุ่น เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ เอส นะครับหรือ เอ ที เอส หนึ่งสองศูนย์ เนี่ยรุ่นเดียวกัน นะครับตัวนี้เป็นรถห้างนะฮะรถห้างใหม่ไทย นะครับ เคยใช้งานใน ในไทยแล้วนะครับ เราเอามาบิ้วใหม่นะครับผม นะครับ ทั้งคันเครื่องนี้ฟิตใหม่นะครับโควิด standard นะฮะตอนนี้เป็นข้อเหวี่ยงจุดห้านะครับ ข้อเหวี่ยงไซส์ห้านะฮะให้กำลังแรงม้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้า ตัวนี้หกสูบเครื่อง Power Star นะฮะปั๊มกลม ปั๊ม H line แบบนี้ครับ เครื่องเดียวกับตัว ที เอส หนึ่งสองศูนย์นะฮะเกียร์กลาง แปดคูณสอง กองใหญ่นี่ครับ เป็นรถสเปคเทพที่ค่อนข้างหายากนะครับคันนี้ ท่านใดต้องการรถ กำลังดีๆแรงม้าสูงๆเอาไปใช้งานในไร่นะครับลองพิจารณากันนี้ดูนะครับผม แต่คันนี้นี่ ผลงานมาแล้วประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือ ขั้นตอนการใส่เวทล้อหลัง ก็เสร็จเรียบร้อยครับ นะฮะ ตอนนี้กำลังรอเวทตัวในอยู่นะฮะ นะครับ อันนี้ก็มีกระบอกช่วยยกพร้อมติดมาจากดั้งแต่เดิมเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้ทำเครื่องใหม่นะครับของเหลวใหม่หมดทั้งคันระบบซีลเปลี่ยนใหม่หมด นะครับ พี ดี โอ ทำงานได้ระบบสายไฟเดินใหม่ สีทำใหม่นะครับยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับยางหลังเป็น สิบแปดจุดสี่ทับสามสี่ นะครับ ยางแท้เลยนะฮะ หกสูบไม่มีเทอร์โบนะครับ แรงเหลือๆครับแรงแน่นอนปั๊มเชื้อเพลิงก็เช็คใหม่ นะครับทำใหม่ๆสวยๆ แบบนี้ครับตัวนี้มีเหล็กถ่วงหน้าด้วย อีกสี่ร้อยโลนะครับก้อนละสี่สิบโลสิบก้อนนะครับสำหรับคันนี้ เหมือนเดิมติดรถมาแบบนี้นะครับคันหน้าคาราโลนะฮะ ใบดันหน้านี่ของใหม่นะครับ เดี๋ยวเราปรับแต่งรูนิดนิดนึงนะครับ สลักลงไม่ได้ข้างหนึ่งนะครับ เครื่อง Power Star จะเป็นเครื่องตัวใหม่เครื่องแบบเดียวพวกตระกูลสี่สิบนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะรุ่นใหม่กว่าเจ็ดแปดสี่ศูนย์ นะครับเจ็ดแปดสี่ศูนย์จะเป็น ปั๊มกลมธรรมดานะครับตัวนี้เป็นพัฒนาขึ้นมา อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นะฮะพัฒนาขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่นเพื่อ ให้ได้กำลังแรงม้าสูงขึ้นนะครับ สี่สิบเนี่ยจะประมาณตระกูลเจ็ดแปดสี่ศูนย์ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้า อยู่ประมาณนั้นฮะตอนนี้จะได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าเลยนะครับ ระบบกรองอากาศนี่ใหม่หมดนะครับไส้กรองนอกในใหม่หมดแล้ว นะฮะ กรองโซล่าใหม่ นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ด้วย นี่ครับมาดูครับ ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้ นี่ครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ ราคาขายอยู่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทไม่รวมหางนะครับได้ตัวรถดันหน้า เอกสารอินวอยพร้อมจดทะเบียนนะครับราคานี้ทางร้านเราจดทะเบียนให้ท่านลูกค้าเลยนะฮะ นะครับ เราเช็คแบบสไตล์เดิมๆนะฮะสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ นะฮะเช็คแบบสไตล์เดิมๆโรงงานมันยังไงเราทำแบบนั้นเลยนะครับ นอกจากว่าถ้าลูกค้าต้องการสีแบบไหนนะฮะสีอะไรทางร้านเราถ้าสั่งจองทางร้านเราก็สามารถทำให้ได้ครับ แต่ถ้าไม่มีลูกค้าสั่งจองเราจะทำแบบเดิมๆนะครับ เดิมแบบสไตล์อังกฤษเลยนะฮะ รถมาจากคันนี้นึกว่าจะมาจากประเทศอังกฤษนะฮะ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ เอส นะครับผม สวยๆครับโครงดันนี่เป็นของบริษัท เค เค นะครับ อย่างใหญ่เลยนะครับผม นี่นะฮะ โครงดันอย่างใหญ่เลย นะครับ หูพวกสองฝั่งสวยนะครับ นะครับสวยมาก รถคันนี้เป็นรถของโรงงานน้ำตาลนะครับฝั่งประเทศ เพื่อนบ้านเรานะครับออกป้ายแดงไปนะฮะ เพิ่งจะนำเข้าประเทศไทยมานะครับเป็นเอกสารอินวอยนะฮะนำเข้ามา ก็เหมือนกับนอกอะครับประมาณนั้นรถ สามพัน ชั่วโมงนะฮะ เรามาบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ไม่เคยจดทะเบียนในประเทศไทยนะครับผม คุณภาพขับแก้วครับคันนี้เช็คเสร็จแล้ว ทางร้านเรารับประกันคุณภาพนะครับเครื่องเกียร์และระบบไฮดรอลิก นะฮะ ถ้าชื่นชอบนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับเราส่งให้ฟรีนะฮะจดทะเบียนให้เรียบร้อย เจ็ดแสนเก้าหมื่น ไม่รวมหางนะครับ คลิปนี้นะครับจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณสำหรับการ ติดตามและรับชมครับ นะฮะสนใจรถไถฟอร์ดนะฮะกดติดตามช่องเราไว้นะครับจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทั้งสี่สูบหกสูบเพลาเดียวสองเพลานะครับ หรือจะสั่งจองรุ่นไหนก็ได้นะครับ ติดต่อสอบถามสั่งจองล่วงหน้าได้นะฮะเดี๋ยวทางร้านเราจะถามมาให้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แล้วเราเปิดกิจการค้ามา ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับภายใต้ชื่อของเรวัตกำแพงแสนนะฮะ ใช้ชื่อนี้ตลอดนะครับไม่เคยเปลี่ยนชื่อ ชื่อร้านนะครับผมท่านมั่นใจได้เลยครับว่าชื่อนี้ไม่ให้เสียแน่นอนนะครับ ไม่ให้เสียแน่นอนนะครับ ถึงเป็นรถเก่าไทยนะฮะแต่เราบิวเต็มร้อยพร้อมใช้แน่นอนถูกกว่าเก่านอกเยอะนะครับ แต่คุณภาพ ต้องถามท่านลูกค้าที่เคยเอาไปใช้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ พูดว่าคุ้มค่าเงินของท่านแน่นอนครับกับท่านที่เงินของท่านที่เสียไป นะฮะ ย้ำอีกครั้งนะสำหรับคันนี้ หกหกอุ้ยโทษนะ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ เอส เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ เอส หกสูบเครื่อง Power Star เกียร์กลาง กองใหญ่นะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ